สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าจากสาวพิมพ์อุดรทูยูเคพี่น้องจ้า ตามติดชีวิตคอยเด้อพี่น้องตามติดชีวิตคอยมือนี้นะคะเนาะมือต่อมือนะคะเนาะว่าแต่มือต่อมือลังมือสาวพิมพ์กะขี้ขานเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นขานดอกซัวสิลุกขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ทักทายทั่วโลกอีกตามเคยเนาะจ้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกันทวนหนาเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปหาซื้อกระถางดอกไม้เนาะค่ะกระถางมาเปลี่ยนต้นดอกไม้พี่น้องค่ะ มาตามนำสาวพิมพ์ไปเนาะค่ะหน้าร้านค่ะก็บ่อยู่ไกลสาวพิมพ์ดอกค่ะขับรถหานาทีพี่น้องค่ะ อันมาเปลี่ยนต้นดอกไม้เนาะค่ะเพราะว่าอันต้นดอกไม้ มันบ่แม่นดอกไม้ประดับพี่น้อง อยู่นำสาวพิมพ์ก็มาโดนดีดีดักดักดีดักโดนเนาะค่ะพี่น้อง บ่เป็นใบเป็นอิหยังให้สาวพิมพ์ก็เลยสิเปลี่ยนเนาะค่ะสิไปเปลี่ยนกระถางลองเบิ่งเนาะค่ะไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่า <laughs> กระถางมันเป็นจังไดพี่น้องค่ะ นะคะตามสาวพิมพ์มาเลยพี่น้อง
สาวพาไป
ให้ลูกสาวพาไปนี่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 ต้นมันนี่ ต้นไอ้เงินแหมพี่น้องอันหมู่ให้มาแหม กระถางมันหน่อยพี่น้องคะกระถางมันหน่อยสาวพิมพ์ก็เลยอยากเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะไปซื้อกระถางใหญ่ๆมาเปลี่ยนใส่ให้มันเข้ากับอัน รูปลักษณ์ประตูใหม่ของสาวพิมพ์ สิมาเฮ็ดอัน อาทิตย์หน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้มันดูดีกว่านี้เนาะค่ะโอ้ยยังเป็นอีหยังดอกเฮ็ดอีหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเขา เบิ่งแน่พี่น้องค่ะมันบ่มีใบมันบ่โปร่งใบเลยนะกระถางมันน้อยคักแหมสาวพิมพ์ก็เลยว่าไปหาซื้อกระถางใหญ่ๆมาเพราะว่าต้นมันใหญ่เกินแล้วพี่น้องค่ะ เราสิได้ไปซื้อดินเนาะคะไปกันเลยนะคะพี่น้องค่ะตามสาวพิมพ์ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าสาวพิมพ์สิได้กระถางแบบใดเนาะค่ะผุนลูกสาวก็นั่งทานนะ ตามไปเลยค่ะพี่น้องนี่ก็โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยฝนตก
อากาศมื้อนี้
หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยแดดให้สาวพิมพ์สองมื้อ หนาว ตอนนี้หนาวนะคะ16 ดีกรีว่าสัน16 องศาว่าสันผัวว่าเบิ่งฟ้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟ้าเนี่ยไปตามกันไปนะคะพี่น้องค่ะ อันคันอากาศแบบนี้บ่ถือถาดสาวพิมพ์เลยพี่น้องเอ้ยนายแห้ง จังใดอัน แดดให้สองมือแดดให้สาวพิมพ์สองมือเนาะค่ะเนาะ <coughs> เบิ่งหมากไอ้ งามเนาะพี่น้อง ตามกันไปเลยนะคะพี่น้องค่ะไปดูกันนะคะไปเลือก ซอยกันนะคะพี่น้องว่าสิได้แบบใดเนาะค่ะ <laughs> ลูกสาวก็เป็นคนขับรถให้คุณแม่นะคะเซฮัลโหลสิคะลูกสาวจ้ะ
Hi.
<laughs> น้องแพทจ้ะ ลูกสาวเดียวพี่เลียพี่น้องลูกสาวเดียวของสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะ ไง บ่ไปใส่ดอกอยู่น้ำแม่นี่ล่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะพี่น้องจ้ะ ขับรถ5 นาทีจ้ะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว ไปร้าน B&M เนาะค่ะร้านที่มันถูก <laughs> หาซื้อแนวมันถูกๆใส่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินบ่มีทองแล้วหาเงินจักสิใส่ดอกเงินพี่น้องเอ้ย <laughs> เปลี่ยนกระถางเนาะค่ะ ว่าสิบ่เอาเข้าในบ้าน สิได้ไปซื้อผ้าคลุม เอาเนาะค่ะเนาะช่วงหน้าหนาว แต่ว่าที่แน่ๆก็คันมันหนาวอีหลีจังสิให้ลูกโจมเข้าไปในบ้านเนาะค่ะ ยามหน้าร้อนเราก็เอาออกมา <coughs> ซัมเมอร์เราก็เอาออกมาเนาะค่ะ เนี่ยมันงามอยู่เลยเอามาโมมาให้ ไปเอาน้ำโมมาใส่ <coughs> งาม แต่ว่ามาอยู่นำเจ้าของจัง <laughs> ขี้ร้ายขี้ร้ายใบก็บ่ปงจักเทื่อ ซ้ำพ่อสาวพิมพ์บ่มีเงินมีทองแล้วเพิ่นว่า money tree ว่าซั่น <coughs> ต้นเงินว่าซั่นแต่ว่าจักอยู่ไสเงิน <laughs> ต้นเงิน มันมาใส่เงินซอยนี่คืออยู่ <laughs> ถึงแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าถึงแล้วนะคะ ไปกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง Garden Center ว่าซั่น อัน สถานที่ช้อปปิ้งอยู่ ร่วมกันอยู่นะไปซื้ออาหารซื้อโน่นนี่นั่น อัน จะดีถึงแล้วค่ะ นะคะพี่น้อง ลูกสาว มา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 ขนาดเป็นว่า Freeze Garden มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้าว่าสาวพิมพ์ This way this way ว่าจ้าพิมพ์จะได้ตัวใดนะคะ มีแต่แนวแพงๆ ป๊าด 19 pound 20 pound That one. I need the soil also ครับ <coughs> ดอกไม้ I need this for my สวยเนาะ หนวดฤาษี This is small one. Ooh, that's nice.
I don't know how long until it dies.
งามพี่น้อง มันบด I know die but they come up again แพท
Die because of you.
อยู่จักข่อยสิมาซื้ออัน <laughs> ซื้อกระถางดอกไม้คือข่อยสิมาซื้อดอกไม้ดอกพี่น้องข่อยก็แล้วมานั่งย่างเบิ่งดอกไม้อยู่ใบไว้โอ้ย12ปอนด์นึงนี่ล่ะ 12 pound not bad Pat. <clears throat> It's beautiful.
แน่ Come on, go look a pot. Go look a plant pot. That way, that way. พูนะดอกไม้มีแต่งามๆพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้เลาะเบิ่งดอกไม้สักกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าอยากได้ตัวนี้ But because when you even you keep inside, you give the water, they not go on the floor, like สองอัน แต่ว่ามันเท่าใดล่ะปาด <laughs> กระถางละ35ปอนด์พี่น้อง กระถางละ35ปอนด์วะเนี่ยไม่บ่ถูกตายซะบ่สาวพิมพ์ เอาหัวเอาอันน้อยๆนี่ก็ได้เนาะ What about this one, Pat?
Oh, that's nice.
As the small one is better.
Yeah, that's nice. But
You think the right size?
I thought you said you needed a bigger pot than the one that you've got.
<clears throat> I bigger pot, but I think this nice size is a that's too big, I think. อันนั้นใหญ่โพดแต่ว่าอันนี้20 <coughs> กระถางละ20ปอนด์พี่น้องค่ะ ตัวนี้แหละพี่น้องค่ะ เท่าไรก็สิได้ซื้อตัวเนาะ
See at the bottom.
ฮะ
Sonata plant slate. Just tell you what size it is.
It's a 30 time, I don't know, this 30 time 30
33 centimeters.
ได้แล้วนะคะพี่น้อง ไปเอานั่นตัวบัดนี่ดินสิตัว ดินก็ซื้อได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาดินแบบใด
Little olives.
เอาดินแบบใดไอ้ this olive ต้น olive
I look. Olive. Little olive.
<laughs> ไปเอาดินต่อนะพี่น้องค่ะ เออ หาดินพี่น้องหาดิน หาดิน
This big olive.
This 8 pound this what for, like?
It's bark.
Oh, I see. Oh, too big. <laughs> All bark. God, only bark. กาบไม้ซื่อๆกับแพง <laughs> อันนี้คือ What's this นั้น No, for the 3 pound.
It's poo.
ฮะ
Poo. It's manure.
Oh God.
Manure's like horse poo and that.
เอาตัวใด Which one the best, Pat? Top soil, top soil. Let's see.
I think that's be fine. Come on. <laughs> However, all purpose, you can plant everything in there. Is it? เปลี่ยนพี่น้อง three any just เปลี่ยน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 เอาอันถืก <laughs> อันใดมันถืก อันใดมันถืกเอานั่นพี่น้อง <laughs> ภาษาขี้ดินซื้อแม่เว้ยเอ่ย Reduce 3 pound นี่สิ <laughs> Look.
Aye, but just for one bag.
อ๋อ I see. โอเค แป๊บนึงให้ลูกสาวยกท่านผู้ใหญ่ยก อ๋อ God <laughs> เอาออก เอาออก ที่นอนแมวมา พี่น้อง โอ้เบิ่งเนี่ยที่นอนหมาแมว <laughs> ไปหาอันแนวกินแมวกัน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแพงปานใดก็ได้ซื้อคันมีเขาแล้วเนาะแมวกินแมวปาดบามาเอาตั้งแต่อันบามาหาซื้อตั้งแต่กระถางดอกไม้พะนะฟาดออกไปจนว่าเต็มรถพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวพิมพ์ตลอดตลอดรายการเลยมาช็อปยามใดนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอาหารแมวนะคะ พี่น้องค่ะ อาหารเจสซี่แอนบูดดี้นะคะ อาหารของน้องเจสกระปัดนะกอด ราคาเพิ่มแล้วนะ แต่ก่อนในอันแต่ก่อนนี่แค่ 10ตอนนี้ขึ้นมา 13แล้ว 13 ปอนด์ไปอันนี้เป็นอาหารหมานะพี่น้องค่ะ ไปเรื่อยๆ ของหลายพี่น้อง มีแต่แนวงามๆ มีแต่แนวสวยๆ งามๆ เอาลูกสาวข่อยหาย ลูกสาวแพทซี่ อันนี้ของเด็กเล่นพี่น้องของเด็กเล่น <laughs> ของมิจะถือๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถือๆกับเงินนะพี่น้องมันจะซื้อสุรุ่ยสุร่ายก็โอ้ยสุดยอด หายคือกันนะคะพี่น้องคะมีเท่าใดกระเบิดนะคะในธนาคารถืกอยู่แต่ว่าคันซื้อคักก็มันบ่ถืกราคามันบ่ถืกราคาโอ้ยขวดสำหรับนั่นนะตะฮักแท้เออตะฮักตะฮักดีพี่น้องเนี่ยสำหรับไอ้ใส่สำรองเนาะค่ะเนาะสำรองยาสระผมครีมก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะปะปะปะหมดแล้วพอแล้วต้นนางกวักอมกูเจ้าเขาเขียวตินางกวักต้นนางกวักพี่น้องจ้ะโอ้ยต้นอันนี้แห คือปล่อยเขาเจ้าเป็นจังซี่ Oh, look at this cat. Oh my word, that's terrible. It's nice, but I got nowhere to plant them anymore. Too many. นี่นะเขาเจ้าละปล่อยให้มันตายพี่น้องเอ้ยคือบ่มีผู้ใดดูแลไป Enough for today. ไปค่ะพี่น้องค่ะมาปลูกกันได้แล้วค่ะ ได้ของที่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเบิด50กว่าปอนด์พี่น้องเอ้ยขาดไปแล้ว50กว่าปอนด์วันนี้นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะพี่น้องที่แวะเวียนเข้ามานะจ๊ะเนาะเดี๋ยวซอยลูกสาวโจกของกันพี่น้องเอ้ยมันสิรถสิไปขูดสีมาเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปจ่ายเงินแล้วก็อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง <laughs> เงินออกกระเป๋าแล้วก็อยู่ดีมีแห้งนะคะขอบคุณนะคะ FC ที่น่ารักของสาวพิมพ์ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งกันทั่วหน้าเด้อค่ะเด้อสาวพิมพ์ก็สิกลับไปสิได้อันเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอันขอเป็นคลิปต่อไปนะคะ มันยาวแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> ว่าเปลี่ยนกระถางแล้วมันสิเป็นอย่างไรสวยงามบอนะคะนะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแห้งกันทั่วหน้าโลกใหญ่ผ้าม่านไหได้ไกลเด้อพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำเนค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งอันจบคลิปก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาจบคลิปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องบ๊ายบายสุดท้ายในวันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า <laughs> คลิปนี้เนาะค่ะบ๊ายบายเด้อค่ะ พี่น้องรักๆทุกคนนะจ้าบ๊ายบาย